สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูสะพานข้ามทางรถไฟนะครับเขาวางเพิ่มมาอีก2ตัวนี่นะฮะ ตัว I-girder ครับนี่ก็คือตัวแผ่นพื้นที่เขาจะใช้ในการ วางนะครับ ลง ไปบนหลังตัว I-girder นะครับ ตอนนี้ก็มีการลงเหล็ก span ที่1แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเคยมารีวิวให้ดูครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้วางเพิ่มขึ้นมาเป็น2ตัวนะครับ อีก1 span ก็จะถึง ทางข้ามรถไฟแล้วนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ วาง I-girder ไปแล้ว นะครับ นี่นะครับวาง I-girder ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น span ที่4นะครับ span ที่3 span ที่2แล้วก็ span แรกอยู่ตรง ทางขึ้นนู่นนะครับ ด้านบนเริ่มมีการวางแผ่นพื้นนะครับ แผ่นพื้นเนี่ยเขาวางไว้ด้านล่างเห็นไหมครับตอนนี้เริ่มมาวางข้างบนแผ่นพื้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หลังจากนั้นมาวางแผ่นพื้นเสร็จแล้วเขาจะงอเหล็กลงไปแล้วก็ทำ นี่ฮะ คาดว่าไม่ช้าจะมีการเทคอนกรีตนะครับ ครับ I-girder แหมลงเหล็กได้สวยจริงๆเลยนะครับ ลงเหล็กได้สวยจริงๆเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ span ที่1เกือบเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึงตัวหัว pier แรกนะครับ ตัว cross beam แรก นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการวางตัว plank นะครับ กำลังเริ่มวาง plank ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปถึงนู้นเลยนะครับ สวยจังเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นตัว หัว cross beam นะครับ โอ้โห ทำงานได้สุดยอดมากๆเลยนะครับ ทีมงานของ ทางช่างที่ก่อสร้าง สะพานข้ามทางรถไฟนะครับ สุดๆจริงๆนะครับ ลงเหล็กได้ฝีมือมากเลยนะครับ เห็นความพิถีพิถันในการทำแบบนะครับ มันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ การก่อสร้างมีความสวยงามของมันอยู่นะครับในการทำแบบนี่แหละ เขาจะใช้โฟมใช้ไม้ใช้ตะแกรงดักปลา นะครับ ตรงนี้จะเป็นจอยนะครับ ส่วนข้างในจะเป็นการลงเหล็กพื้นนะครับ สุดยอดมากๆ เห็นแล้วสวยจังเลย ครับที่เขา ทำเป็นไหลออกมานี่นะครับ มันก็จะมี การใช้เหล็ก แล้วก็การ bolting ไว้กับตัว I-girder นะครับ นี่นะครับ ตัวด้านข้างเป็นปีกนะครับ แล้วก็ใช้ตัว H กล่อง ขนาดน่าจะเป็น 3 นิ้วคูณ3 นิ้วนะครับ วาง spindle ต่างๆ ลักษณะนี้นะครับ เป็น pattern มาตรฐานของการหล่อปีกของตัว I-girder นะครับ นี่นะ ดูกันไว้เป็นการ Copy <laughs> ความรู้นะครับ สวยจังเลยฮะ เผื่อผู้รับเหมาท่านอื่นเห็นแล้วก็ จะได้นำไปใช้กันนะครับ สวยมากๆเลยครับ สวยมากๆเลยครับ เราจะไปดูนะครับว่าเขาได้ provide รูเอาไว้นะครับ provide รูเอาไว้เพื่อที่จะใส่ bolting ตัวนี้นะครับ ที่ตัว I-girder ตัวริมสุดนะครับ I-girder ตัวริมสุดเนี่ยนะเขาจะได้มีการเขามีการ provide รูฝังตัว bolt เอาไว้ในคอนกรีตนะครับ เรียกว่าการวางแผนมาอย่างดีมากเลยนะครับ นี่นะฮะ พอวาง I-girder เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก่อนอื่น ก็ต้องมีการ ทำไดอะแฟรมแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการล็อก ไม่ให้เกิดการโก่งตัวด้านข้างนะครับ หลังจากนั้น นี่นะครับ ก็ทำพื้นด้านบนได้นะครับ ต้องทำตัวเขาเรียกว่าไดอะแฟรมนี้ก่อนนะครับ ไดอะแฟรมนี้จะทำหน้าที่ เหมือนกับ ลด stiffness ลดการโก่งเวลาเราเช็คตัว slenderness ratio นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ ทำให้ slenderness ratio มันน้อยลงนะครับทำให้เกิดความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ตามหลัก คานนะฮะ คานรับแรงดันเนี่ย โอเคครับผม ขอบคุณมากๆครับที่รับชมนะครับ ตอนนี้เราวางไว้ได้4 span นะครับ ที่เหลือ อีก1 span ก็จะเข้าสู่ รถไฟครับ เดี๋ยวเราติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีความก้าวหน้าอย่างไรผมจะนำเสนอให้ทราบนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผมพามาดูโครงสร้างของสะพานข้ามแยก โครงสร้างของสะพานข้ามทางรถไฟตัวเดิมนะครับ เขาใช้ I-girder ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ก็คือมันมีระยะความกว้างน้อยกว่าตัวใหม่นั่นเองนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์มาก ยังไม่มีการสึกหรอนะ ใหม่เอี่ยมเลยครับ ทาสี นี่คือโครงสร้าง ของสะพานข้ามทางรถไฟตัวเดิมนะครับ ซึ่งตัวใหม่กำลังสร้างข้างๆกันนะครับ โอเคครับผม ฝากให้ชมกันนะครับ ผมพามาดูตัว derrick gantry นะครับ ตัว derrick gantry ตัวนี้นะครับ มันเป็นหลักการนะครับ ของกฎง่ายๆก็คือ คานกระดกครับใส่ counterweight ไว้นะครับ ตรงนี้เป็นจุดหมุนนะครับ ตรงนี้ก็คือจุดที่เราห้อย นี่คือการติดตั้งตัว parapet นะครับ แล้วแต่จะทำเลยนะครับ ตัว derrick gantry ตัวนี้นะ มีทั้งขนาดใหญ่เล็กเลื่อยตามต้องการเลยครับ ผลิตได้ตามต้องการ อันนี้เป็นเกร็ดที่ผมอยากนำเสนอนะครับ นี่คือ งานก่อสร้างในหลักวิศวกรรมนะครับ ถึงแม้จะเป็นอะไรที่ simply นะครับ แต่ว่ามันคือ the best นะครับ ขอบคุณมากครับ